โอ้ยโอ้ ตืดตืดตืดเรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาด มันเกาะมือเขาโดยแรงลึกลับเปลี่ยนแปลงสิจนเกินคาด กับส่งพลังอย่างมากมายไม่ใช่เด็กน้อยที่ขี้ขลาดเป็นเบนเทน เมื่อเธอได้เห็นก็คงใจเต้นนั่นคงเป็นเพราะแปลกใจ ที่เขาคนนี้เป็นแปลงรูปร่างต่างกันนั้นแสนจะง่ายหน้าตาอะไรไม่ซ้ำกันโดกับทำได้ตั้งมากมายเป็นเบนเทน เขามีพลังที่สุดยอดเก่งกาจสู้พวกอาธรรมและปราบสัตว์ประหลาด ไม่เคยจะกลัวและทนทานเกินคนก็เขาไม่พลาดยอดนักพิฆาตช่วยเล่าให้พ้นนะเบนเทนเป็ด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  เป็ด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  ตืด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 
สุขสันต์วัน April Fool Day นะคะ